กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อทางลิเดีย ศรัณย์รัชต์ได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์ล่าสุดของคุณพ่อเธอ ที่ถูกรถคันข้างหน้าเนี่ยไหลถอยมาชนขณะจอดติดไฟแดงค่ะ แล้วคู่กรณีก็ลงมาต่อว่าบอกให้คุณพ่อของลิเดียเนี่ยต้องรับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ โดยเจ้าตัวก็โพสต์ข้อความมีใจความประมาณนี้นะคะว่า คุณตาคุณยายจอดรถติดไฟแดงเฉยๆ แล้วอยู่ๆรถเขาก็ไหลมาชนเรา เขาลงมาจากรถแล้วบอกว่าเขาเสียหายนะ รถเขาเป็นรอย ต้องการให้เรารับผิดชอบข่มขู่อากงกับยายพักใหญ่เลย พอดีพี่คนขับรถเมล์เห็นเหตุการณ์ค่ะ ก็เลยจอดช่วยเป็นพยานให้ว่าเขานั่นแหละถอยมาชนเรา พออากงกับยายจะเรียกประกันก็ไม่ยอมให้เรียก พอบอกให้ไปสอนอก็ไม่ยอมไปนะคะ และพอบอกว่าโอเค เดี๋ยวเช็คกล้องที่รถเขาก็รีบขึ้นรถไปเลย
นอกจากนั้นนะครับลิเดียก็ยังได้ขอบคุณคนขับรถประจำทางที่เห็นเหตุการณ์และเป็นพยานให้ ล่าสุดทีมข่าวได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของนักร้องสาว ผู้จัดการก็เผยว่าลิเดียทำงานและยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ น่าจะได้สัมภาษณ์พร้อมกันในวันศุกร์ที่ 4 เพราะว่าเธอจะออกงานวันนั้นพอดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ